จะบ้า ถ้าเขาไปไม่ได้คุณก็กลับบ้านไปสิไม่เห็นต้องสนเลย ทำไมต้องมานั่งแกลวอยู่คนเดียว
ถ้าฉันมันโง่ที่ต้องมานั่งเจ็บใจ ใช่แล้วค่ะฉันมันโง่เอง
คุณบอกจะปิดกั้นความรู้สึก แต่ถ้าคุณเจ็บเนี่ยคุณไม่ควรจะเก็บมันไว้
ก็ฉันทนไม่ได้นี่ ฉันทนไม่ได้ก็เพราะว่าฉันเจ็บ มันเจ็บปวดที่ฉันต้องเป็นแบบเนี้ย ถึงฉันจะพยายามให้ตายมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ คุณสอจองวู ฉันว่านะ เรื่องความรักก็เป็นเรื่องเดียวที่เราโกหกไม่ได้ โถ่ มันน่าอายที่สุดเลย ทุเรศที่สุดเลย
ผมจะพาคุณกลับบ้านนะ คราวที่แล้วเห็นคุณนั่งร้องไห้เข้าทีหนึ่งแล้วนี่นะ
ก็ตอนนั้นฉันเมาแต่ตอนนี้กลางวันแสกๆมันยิ่งน่าอายยิ่งกว่า ฉันขอกลับเองดีกว่าค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ
처음부터 아주 많이 너를 좋아했던 건 아냐. 자꾸만 조금씩 내 맘에 네가 들어오려 해. 가끔씩 네 곁에 가까이 널 보고 있으면 내게 아무것도 해줄 수 없단 게 내 맘이 너무 아파. 오늘 하루라도 너를 갖고 싶어. 내가 얼마나 사랑하는지 생각만큼이나 표현할 수 없는 내 자신이 너무 바보란 걸
ใช่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาปล่อยให้เราต้องรอเกอร์เขาทำอย่างนี้มาเป็นร้อยครั้งแล้ว เราก็ควรจะเลิกคิดได้แล้ว จะพูดไปแล้วมันเจ็บใจ ก็เห็นเราเป็นหมาเลย เขาคิดว่าตัวเองมีอะไรดีนักเหรอเถอะ ไอ้คนทุเรศเลย ไอ้คนงี่เง่า ทำไม ซอกงซาน คุณมันวิเศษมาจากไหน ก็ถึงได้กล้ามาทำกับฉันแบบนี้ฮะ
อ้าว ไหนว่าจะไปเกาะเชจูไง
กะแล้วเชียว พี่ชายปลอมๆของเธอก็จะพาเธอไปเที่ยวสุขสำราญถึงเกาะเชจูทำไม
ฉันต่างหากที่ไม่ยอมไป
อุ้ย
ทำไมคนอย่างฉันต้องไปกับอิตาซอกงซานด้วยอ่ะ
คุณอาจินเกียง รู้ไหมว่าคุณจูยูริน
ซอกงซานเนี่ยนะ คนอะไรเห็นกับตัวที่สุดในโลกเลย
นี่พอเถอะนะเธอเมาแล้วนะ
ฉันพูดผิดหรือไงล่ะ
จ้าจ้าถูกจ้า
ตอนนี้คุณอยู่ไหน
เขาน่าจะได้ตายไปนะ
ครับ
ได้ตายไปได้ตายไปซะเลย
ได้ครับพี่
อ่ะ พี่จะเรียนแบบสององศาไงฮะอยู่ๆก็ลุกหนีไปให้ฉันบอกกันสักคำอ่ะ
วันนี้ทำไมดุจังเลยอ่ะ
ก็นายอยากทำตัวเหมือนซอกงซานทำไมเล่า
ป้าคะขอซุปเพิ่มอีกที่หนึ่งค่ะป้า
จะสั่งแต่ซุปฟรีอย่างเดียวหรือยังไง สั่งอย่างอื่นบ้างสิคุณ
ป้าคนนี้ขี้เหนียวชะมัดเลย เหมือนอีตาซอกงซานเดะ ทุเรศที่สุด เขาทำให้ฉันต้องทำตัวงี่เง่าหน้าอับอายขายหน้า ถ้าเจอเขาอีกเมื่อไหร่แล้วน่าดู ยุ่ม
ถ้าเธอชอบก็ถึงขนาดนี้นะเธอก็สารภาพกับเขาไปเลยสิแล้วก็ชิ่งลาออกซะ
อืม
อะไรนะ ใช่เหรอชอบแต่ซอกงซานฮะ เธอนี่หยาบคายพูดไม่เข้าหูคนเหมือนซอกงซานไม่มีผิดเลยอ่ะ เอา แต่ฉันก็ไม่โทษเธอหรอกนะ คนผิดก็คือซอกงซานคนเดียว เดินไปละ
อย่าห่วงเลยคุณซอกงซานกำลังมาแล้วนะ แต่ดูสภาพยูรินตอนนี้ฉันละเป็นห่วงเขามากกว่า
นั่นสินะรับรองงานนี้เขาได้เดือดร้อนแน่ๆ
เฮ้ย
เห็ดบ้าแล้วมันมาอยู่กลางถนนนะ ฮะ ตัวก็สูงอย่างกับเปรตแล้วมายืนเกะกะอะไรตรงนี้เล่า ทำไม ใหญ่นะไง ที่เธอเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนี่ใครไม่เล่น นี่อะไร มีหัวกลมๆเหมือนสาวกงซานซะด้วย เนี่ย คิดว่าใหญ่มาจากไหนฮะ ทำไม เจอนี่หน่อยเป็นไงจะได้รู้สึกซะมั่ง อีเฉยมาเจอคนจริงเขาหน่อยเถียงไม่ออกเลยเด็กไอ้พวกเก่งแต่ปาก อ๋อ ฮะ นี่มากวนประสาทไอ้คนใช่ไหมฮะ เจอนี่หน่อยเป็นไงนี่แน่นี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 ่เป็นไงฮะเฮ้ยเจ็บใช่ไหมเจ็บใช่ไหม
เจียวยูริน
อะไรทำไม อ๋อ นี่ซอกงซานตัวจริงใช่ไหมฮะ
ไหนบอกว่าจะไปเกาะเชจูไง แล้วมาเมาอาละวาดทำลายข้าวของคนอื่นเขาทำไมกัน โทรไปก็ไม่รับโทรไปที่บ้านก็ไม่อยู่คุณทำผมเป็นห่วงรู้ไหม ผมถึงต้องตามคุณมานี่ ทำไมต้องไปพากับคนอื่นด้วยถ้าคุณโมโหผมนะทำไมไม่มาลงที่ผมล่ะ
ฉันน่ะไม่ได้เก่งแต่ปากหรอกนะ
ฮะอ๋อ เป็นนักเลงโตหรือไง
ใช่ เดี๋ยวได้เจอดีแน่สองกงสารไอ้คนทุเรศ
ฮึ
อื้อ
평범해도 그런 사랑 하고 싶은 내 맘 아니.